ผมรู้สึกว่าหลังๆอ่ะงานมันไม่เป็นระบบเลยอะพี่คือผมว่าตอนนี้พี่ยังไม่ควรเป็นหัวหน้าใครด้วยซ้ำพี่คือพวกผมอ่ะจะออกจาก Epic Time ครับ
ช่วยจริงจังขึ้นมาหน่อยได้ป่ะคือเขาโมโหแล้วอะคือเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะพานุถ้าเป็นแบบนี้คือแบบช่องเขาก็ไม่ทำแล้วไม่ได้เหรอพานุทำคนเดียวเลยดีป่ะ
ทับทิม
พานุ
กด subscribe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 
ให้ถึงห้าล้าน sub สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ สิบเอ็ดโมงเช้าที่แสนสดใสและไม่มีเอกภาณุเหมือนเคยนะคะวันนี้ค่ะเราจะมาทำคลิปดัดหลังเอกภาณุอีกแล้วนะคะทุกคนใช่ไหม
ใช่ใช่
จะบอกว่าวันนี้พี่จะมาทำคลิปแกล้งเอกภาณุ
และ
ใช่ก็ครั้งก่อนนะใครอะใครยังไม่ได้จัดการเลยใคร
มาเลยพี่มาเลย
คือวันนี้พวกเราทุกคน
ผมไม่ใช่พี่เอก
คือพี่จะให้ทุกคนค่ะแกล้งบอกเอกภาณุว่าจะลาออกขอแบบจริงจังไม่ตกใจกันเลยเหรอ
เขาจะเชื่อหรือเปล่า
เชื่อดิเราต้องแบบซีเรียสพี่ขออารมณ์แบบซีเรียสนะวันนี้ไม่ใช่แบบหนูจะลาออก <laughs> อย่างนี้ไม่เอานะ ไม่เอานะคือจุดประสงค์ของงานนี้นะคะคือทีมอาจจะให้เอกภาณุเซ็นเอกสารเพื่อรับรองว่าตัวเองจะไม่มาทำงานสายและตั้งใจทำงานมากกว่านี้ค่ะทุกคนเอกภาณุก็ตั้งใจทำงานนะแต่พี่ว่ามันเข้างานสายไปหน่อยใครร้องไห้ได้มีโบนัส <laughs> อะไรโทรหาใครโทรหาใครไม่ต้องกลัวพูดได้เต็มที่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
อ๋อ ไม่ได้โทร ไม่ใช่แบบว่าให้ออกเลยอ่ะเขาจะยื้อหรือเปล่า
ยื้อบ้าทุกคนลาออกแล้วใครจะทำงาน
ไม่ช่วงนี้หางานยากๆอยู่
ไม่ใช่แบบนั้น
แม่ผมเสียใจเลยนะลูกคนเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวพี่เคลียร์เองนี่ค่ะตอนนี้เราได้ที่แอบกล้องที่ใหม่แล้วนะคะอันนี้มันจะเนียนขึ้นกว่าเดิมเพราะว่ามันมีผ้าม่านบังค่ะแต่เท่านั้นยังไม่พอแผนเราต้องมีมากกว่านี้ค่ะตามมา เดี๋ยวพี่จะลากเอกภาณุมาคุยเป็นการส่วนตัวที่ห้องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเอกเดี๋ยวบอกให้โอ๊คเอากล้อง GoPro มาติดในห้องนี้อีกตัวนึงเอาตามมุมแต่เหมือนเดิมเน้นความเนียน
โอเคครับ ได้ครับ
ทุกคนบ่ายโมงห้าสิบแล้วนะทำหน้าแบบเครียดๆนะทำหน้าเครียดไว้เลยนะทุกคน มาแล้วมาแล้ว พานุใส่ชุดฮาวายแล้วเหรอ
อืมช่วงนี้เปลี่ยนสไตล์หน่อย
พานุ
อืม
น้องๆมีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
อืมไม่เลยงานเหรอ
ถามอยู่
ใครอะประชุม
ทั้งหมดเลย
ประชุม
ทุกคนมาทุกคนประชุมกันมา เรื่องเมื่อกี้ที่บอกพี่ลองเล่าให้เอกฟังดู
เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน
พานุไปฟัง มา
คือประชุมงานอาทิตย์หน้าเหรอ
ใคร ไม่ใช่เขาบอกว่าฟังก่อน มีอะไรพูดมาทีละคนเลย
คือ มันหลายเรื่องอะพี่แบบว่าจะเริ่มยังไงก่อนดีแบบเรื่องการทำงานเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าหลังๆอะงานมันไม่เป็นระบบเลยอะพี่บางทีผมทำงานอยู่อะไรเงี้ย เงี้ยพี่ก็เล่นเสียงดังคือมันไม่ได้มีผลอะไรกับพี่หรอกพี่แต่บางทีอะทำงานอะผมไม่มีสมาธิตัดเลยพี่แล้วสุดท้ายอะงานช่วงกลางวันอะผมก็ไม่ได้ทำสุดท้ายผมก็ต้องไปลากตอนคืนอะไรเงี้ยพี่เอกอะชอบแบบ ยังไงดีอะไม่จริงจังอะพี่กับการตรวจงานพอจะตรวจงานพี่เอกก็ติดเล่นงานมันต้องแบบต้องลงแล้วต้องอะไรแล้วแต่พี่เอกก็แบบยังเหมือนติดเล่นยังติดอะไรอยู่คือจริงๆอันนี้มันเป็นบริษัทของพี่นะพี่แบบว่าคือพวกผมก็ทำให้พี่อะไรเงี้ยแต่พี่ยังไม่ยังไม่จริงจังกับบริษัทพี่เองเลยแล้วแบบคนที่เหนื่อยมันไม่ใช่แค่พี่ไงมันก็คือ พวกผมทุกคนอะไรแบบเนี้ย
บางทีแบบถ่ายคลิปไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะถ่ายคลิปไม่ทันตัดไม่ทันอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่แบบพี่มาแบบบางทีผมอยากนัดพี่ตอนถ่ายตอน
มาช้าเออพี่
ใช่ผมว่าพี่อะควร
เช้าเนี้ยผมก็นัดไม่ได้พี่มาบ่ายสองทุกวันเลย หรือว่าผมก็ถ่ายงานช้าแล้วก็โหลดตาลก็ตัดช้า
ใช่มันมันทำให้แบบช้าแบบต่อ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 ไปอะไรอย่างเงี้ย
พี่ผม เข้างานสิบโมงเนี้ยสำหรับผมมันก็คือเข้าสายแล้วนะแต่พี่ก็เล่นมาบ่ายสองทุกวันตลอดเลยอะไรเงี้ยมันผมว่าแบบเฮ้ยพี่เป็นหัวหน้าผมนะอะไรเงี้ยพี่ทำตัวอย่างให้ผมดูไม่ได้เลยแล้วพี่อยากจะให้พวกผมทำอะไรอะถูกปะคือผมว่าตอนนี้พี่ยังไม่ควรเป็นหัวหน้าใครด้วยซ้ำพี่ คือสรุปเลยนะพี่แบบพวกผมก็คุยกันแล้วก็ปรึกษาพี่ทีมเรียบร้อยแล้วคือพวกผมอ่ะ จะออกจาก Epic Time ครับ อันเนี้ยผมคุยกับพี่ทีมปรึกษาพี่ทีมแล้วแล้วก็น้องฝึกงานทั้งหมด ก็คุยกันแหละพี่แล้วก็รู้สึกว่าไม่โอเคอะไรเงี้ยมหาลัยก็อนุญาตนะในการออกฝึกงานกลางคันเพื่อที่จะไปหาที่ฝึกงานใหม่ถ้ารู้สึกไม่โอเคกับที่ฝึกงานที่ ที่ทำอยู่ตอนนี้
เอาแล้วออกอย่างเงี้ยงานทำยังไงมันทำไม่ทันพี่หาคนไม่ทันอย่างเงี้ย
คือผมอยู่ต่อผมก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะพี่คือทำเงี้ยผมตายพี่ต้องเอาเงินไปรักษาตัวผมเองอะถ้าเกิดทำนี้ทุกวันอะ
เอาไงดี
งั้นเดี๋ยวตอนนี้คือแบบทุกคนอย่าเพิ่งอะไรก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอคุยกับเอก อีกรอบนึงก่อนใจเย็นๆกันนะ
ไม่งั้นผมว่าวันนี้วันสุดท้ายแล้วพี่พรุ่งนี้ผมก็แบบไม่มาแล้ว
อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ไป เออ ไปคุยกับเขาหน่อย เขาบอกแล้วทำไมภานุมาเข้างานเร็วไม่ได้อะเขาถามจริงๆเลยเหตุผลคืออะไร
ตื่นสาย
จริงเหรอทำไมวันนั้นยังโทรมาหาเขาตอนเช้าได้เลย
ใช่ อืมตอนนั้นมันแบบเขาเรียกว่าอะไรนะแบบว่าพอดีนั้นลุกขึ้นมาฉี่แล้วก็โทรหาเลยแล้วก็นอนต่อ
อะแล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้ตื่นสาย
เล่นเกมดึก
แล้วทำไมภานุถึงปรับตัวเองไม่ได้อะคือคุยกันหลายรอบแล้วนะว่าอย่ามาสาย
อืม
ภานุเห็นป่ะสุดท้ายแล้วมันกระทบจริงๆเห็นป่ะแล้วจะทำยังไงทีเนี้ยคนอื่นจะออกหมดเลยแล้วภานุว่าพี่ๆจะคิดยังไงคือเขาอุตส่าห์ไว้ใจให้ภานุคุมทุกคนอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายภานุก็ทำไม่ได้จนทุกคนขอลาออกหมดคือเขาแบบไม่ได้อยากจะซ้ำเติมนะแต่เข้าใจป่ะว่าแบบมันมันคือมันแย่มากๆเลยนะกับการที่แบบทุกคนขอลาออกทุกสตูอย่างเงี้ย
อืมก็ปรับตัวเองแหละไม่มาสายแล้วต่อไปนี้แต่ว่าเขาเสียใจนะที่แบบเออเราติดเล่นเนี้ยแต่เอาจริงๆแบบมันจริงจังนะแต่ในส่วนการทำงานของเขาอะเขาชอบแบบอะไรที่แบบเข้าถึงกันได้ง่ายๆเหมือนเป็นพี่น้องกันอะเออแบบบริษัทบริษัทเขาแบบส่วนตัวส่วนตัวไม่ชอบที่แบบว่าเออมันมันแบบ
ไม่แต่ภานุก็ต้องแบบเข้าใจป่าวว่าแบบบางทีมันมันเล่นเป็นพี่น้องได้แต่ว่าแบบงานก็ส่วนงานเล่นก็ส่วนเล่นน่ะเขาบอกหลายทีแล้วว่ามันไม่ควรทำไมภานุแบบไม่แก้เลยต้องรอให้เกิดปัญหาแบบนี้ก่อนถึงจะแก้ได้เพราะอะไร ฮะ คือเขาไม่รู้จะพูดยังไงคือมันไม่สมควรจะต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาด้วยซ้ำคือเมื่อเช้าอ่ะเขามาถึงเขาตกใจมากเลยน้องๆแบบว่าอยู่ดีๆก็รวมกันมาแล้วมาบอกเขาอย่างเงี้ยเขาพูดคำหนึ่งมาสะอึกมากเลยน้องๆบอกว่าอะไรรู้ป่ะถ้าภานุปรับตัวได้นะปรับตัวไปนานแล้วเขาเถียงไม่ออกเลย
อืมปรับตัวเองแหละเดี๋ยวไปง้อพวกมันก่อนจะได้ไม่ต้องออกก่อน
ลองไปคุยดู พูดดีๆนะภานุ
ตาน เย็นพี่เดี๋ยวค่อยออก เดี๋ยวพี่เพิ่มโบนัสให้เลยไอที
ไม่พี่ปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงินตอนเนี้ย
เออเดี๋ยวพี่ปรับตัวเอง
ไม่พี่คือถ้าพี่จะปรับตัวผมว่าพี่ปรับไปนานแล้วพี่
เออเนี่ยแก้เลยเนี่ยเพิ่งออกใจเย็นโอ๊คด้วย
นานแล้ว ว่ามันมันไม่ได้อะพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
โอ้พี่ผมไม่ไหวแล้วอะ
อย่าเพิ่งออกใจเย็นยิ้มไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งผีด้วยเอาไม่แกล้งอะไรแล้วจริงๆเดี๋ยวฟังผมที่นี่ก่อนนะอย่าเพิ่งไปไหน ฟังกันที่นี่ก่อนนะได้ที่ดูท่าเรือป่ะเฮ้ย ไอ้ดาวเลยโจ้ไอ้ดาวเราอยู่กับพี่ไหมอ่านเราอยู่
ผมรำคาญพี่ผมรำคาญพี่
กัน
ผมอยากได้คนที่หัวหน้าที่เขาจริงจังกับงานนะพี่ทำงี้ผมก็ทำงานไม่ได้
โอ๊กไปอยู่ต่อไปโอ๊ก
ผมว่าเหมือนตาเลยพี่ผมก็คุยกับน้องทุกวัน
มาแบบทำงานตรงเวลารอดูจริงๆพี่จะมาตรงเวลาเป๊ะเป๊ะ
ขอโทษพี่
ตัดสินใจ
โอเคนะ อยู่ต่อนะพูดแล้วอยู่ต่ออยู่ต่อแล้ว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  ทีมเนี่ยน้องๆโอเคแล้วไม่เชื่อมาฟัง
อะไร
น้องๆอยู่ต่อแล้วนี่มาฟังแล้ว
จริงเหรอ
จริงจริงเคลียร์แล้ว เนี่ยทุกคนยอมแล้วตาลบอกอยู่ต่อลูกตาลหญิงบอก
ทุกคนยอมแล้วเหรอ
ไม่พูดเลย
พูดเลย
พูดเลยเฮ้ย
เข้ามาแบบอยู่ต่อแล้วเล่นอย่างเงี้ย
ก็ง้อไง
แล้ว มันมันเหมือนแบบ
ให้อารมณ์ดีกันทุกคนไงครับทีม
คือมันง้อแล้วแบบว่าไม่ได้จริงใจหรือจริงจังที่จะมาง้อพี่เหมือนแบบเอ้ยแค่รู้ให้รู้ว่าแค่ง้อเฉยๆอะไร
ทุกคนโอเคป่ะ
ไม่มีใครโอเค
มาดูมานี่มา
เอา ไม่อยู่ต่อจริงเหรอ ก็เมื่อกี้ครับพี่อารมณ์ดีไงครับทีม
อ่ะแล้วเขามองว่าไงเขามองว่าสุดท้ายก็ยังจะเล่นอยู่อีกยังติดตลกติดตลกอยู่อีก
ไม่ก็เขาไปง้อไงอยากให้ทุกคนอารมณ์ดีไง
แล้วไม่หายแล้วทำไง
ไม่รู้
จริงใจกับอะไรสักเรื่องบ้างนะไปพานุช่วยจริงจังขึ้นมาหน่อยได้ป่ะคือเขาโมโหแล้วอะเป็นขนาดนี้แล้วภานุยังจะทำอย่างนี้อีกเหรอยังจะเล่นแบบลอยหน้าลอยตาอย่างนี้ได้อีกเหรอภานุ จริงจังหน่อยได้ป่ะภานุคือมันเรื่องใหญ่นะเว้ยเนี่ยนึกว่าเรื่องเล่นเหรอภานุนึกว่าตลกอยู่แล้วตอนเนี้ยคือเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเว้ยแต่เขาต้องมารับผลเพราะภานุเพราะว่าภานุเป็นแบบเนี้ย ต้องรอให้มันเป็นแบบนี้ก่อนนะต้องรอให้มันพังก่อนนะภานุถึงจะยอมอ่ะ พูดอะไรหน่อยดิภานุ
จะทำไงอ่ะก็จะแก้ตัวยังไง
ก็เขาถามอยู่นี่ไงว่าจะทำยังไงมันสุดท้ายแล้วเกิดเรื่องเพราะเราอย่างเงี้ยยังต้องให้เขาช่วยคิดให้อีกเหรอว่าแบบต้องทำยังไงน้องๆถึงจะยอมอยู่สุดท้ายก็จะมีแต่เขาที่ทำทุกอย่างอย่างเดียวเลยใช่ป่ะภานุ ตอนนี้เป็นหัวหน้าคนแล้วนะช่วยทำตัวเองให้มันแบบเหมือนหัวหน้าหน่อยได้ไหมทำให้น้องเขาเคารพหน่อยได้ไหม หืม คือเขาก็ทนไม่ไหวแล้วนะภานุถ้าเป็นแบบนี้คือแบบช่องเขาก็ไม่ทำแล้วไม่ได้เหรอภานุทำคนเดียวเลยดีป่ะ เขาไม่ทำแล้วนะช่องอ่ะ มันเกินไปเปล่า โคตรรู้สึกแย่เลย ช่วยกันคิดมันจะแก้ปัญหายังไง หรือจะไม่ต้องทำช่องต่อดี เอางี้ภานุเขาขอแบบเขาคิดออกแค่ทางเดียวตอนเนี้ย ถ้าอันนี้ไม่ได้ผลเขาไม่รู้จะทำยังไงละ ภานุเซ็นสัญญาปะล่ะไอเขาไปเขียนมาให้ภานุสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานแล้วก็เข้างานให้ตรงสิบโมง ง่ายๆเลยภานุคิดว่าทำได้เปล่า
ไม่
ร้องเหรอภานุรู้สึกผิดเหรอเพิ่งรู้สึกเหรอ มาทำตอนที่อะไรมันก็ช้าไปหมดแล้ว รออยู่นี่นะ ได้ยินเปล่า
อืม
จัดการให้ เสียสัญญาไงพี่บอกแล้วพี่อยากได้แค่สัญญาว่ามันจะมาทันบ่ายสองพี่ได้ส่งจริงป่ะ เขาถามหน่อยภานุสัญญาอะไรให้น้องได้บ้าง
ไม่รู้อ่ะ
มาตรงเวลาแล้วทำอะไรอีกไม่เล่นในเวลาทำงาน คือเขาเข้าใจไว้ว่าแบบเวลาทำงานภานุตั้งใจแต่แบบบางทีอะด้วยความที่เราแบบยังเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยน้องมันก็เลยคิดว่าเราไม่ตั้งใจค่ะเข้าใจป่ะแต่เขารู้นะเขาเห็นว่าภานุตั้งใจเขาก็เหนื่อยที่ต้องมานั่งแบบแก้ตัวให้ทุกวันเนี่ยภานุ ภานุอ่านก่อนมาเขาอ่านให้ฟังข้าพเจ้านายภานุพงษ์หอมวันทาสัญญาว่าต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะมาเข้างานตรงเวลา สิบนาฬิกาทุกวันและจะไม่เล่นในเวลาทำงานจะตั้งใจทำงานให้มากกว่านี้เพื่อช่อง Epic Time ของเรารับได้เปล่า
อืม
เซ็นเลย เขาเซ็นให้ด้วยพยานมารู้สึกดีขึ้นยัง
น้องๆก็ออกอยู่ดีอะ
อะไรนะ
ทีมงานก็ออกอยู่ดี
ไม่ออก
อ้าวทำไมอะ
ทุกคนฉันได้เอกสารแล้วจ้า
อะไรวะ
ไม่ออกไม่มีใครจะออกเลยเขาแค่อยากได้เอกสารนี้เฉยๆโอ๊ยเหนื่อยแทบตาย
ถ่ายคลิป
คลิปบังคับให้เอกภานุมาทำงานก่อนบ่ายสองอะ
เอาแล้วทีมงานที่บอกออกออกกันนะ
แกล้งหมดเลยทำไมกว่าจะรู้สึกสลดฮะไม่รู้สึกอะไรในสิ่งที่ตัวเองทำไปเลยเหรอภานุ
คลิปนี้เพื่อให้เขาเซ็นสัญญาให้มางานตรงเวลา
เดี๋ยวจะใส่กรอบแขวนไว้ข้างที่ทำงานเลยค่ะทุกคน
เมื่อกี้เอาจริงๆนะเขานั่งประชุมอยู่เขาคิดว่าแกล้งอะไรผมวะ
แต่พี่ก็เล่นมาบ่ายสองทุกวันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยมัน
มองหาไม่เจอกล้องเลยกล้องที่ไหนกล้องอยู่ไหน
อยู่ตรงผ้าม่านตรงฝั่งหน้าต่าง
ผ้าม่านเดี๋ยวมา
ไปไหนพานุอย่าแกล้งน้อง
ฮะ ไม่ได้แกล้งจริง
พานุ ผมไม่เกี่ยวนะ
ออกไหมตา ออกวันสุดท้ายนะ
วันสุดท้ายแหละ ไม่อยากทำต่อ
โอเค โชคดีโชคดี พี่เข้าใจแหละงานที่มันหนักพรุ่งนี้ออกเลยนะ
ฮะ
อืมไม่เป็นไรอิ่มด้วย ออกเลยแล้วเราฝึกงานออกได้นะเอาก็อิ่มจะออกออกเลยไม่เป็นไรพี่พี่เข้าใจแหละว่าพี่มันห่วยแบบไหนๆก็พี่เข้าใจพวกเราแหละพวกเราแบบงานหนักแล้วแบบพี่เล่นๆอย่างเงี้ยแล้วแบบมันไม่ work ไม่อยากให้มาเห็นหน้านะไม่อยากให้มาเห็นหน้านะก็ก็ออกไปเลยไม่เป็นไรพี่พี่ทำพี่ทำใจแล้วพี่เศร้า จริงๆอยากให้เจอหน้านะพรุ่งนี้อิ่มพกตามแล้วทุกคนเลย
ไม่ถ้าพี่คุยอะไรเพิ่มโบนัสให้อะไรผมก็โอเคนะถ้าพี่จะเพิ่มให้อะ
ฮะ โอ้ยไม่เป็นไรพี่เปลี่ยนทีมงานใหม่หมดดีกว่าพี่ไม่ไหวจ่ายไม่ไหวช่วงนี้โควิดไปไปไปจ่ายกันข้างล่างไปปิดคอมไปมาล่างไป
พี่ทิมโอเคเหรอพี่
โอเคพี่บอกโอเคพี่บอกแล้วแต่พี่เลย
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
เจอตามเลยไม่อยากให้เห็นหน้านะ
คุยกับพี่ทีมแล้วไง
ไม่ไม่อยากให้เจอหน้าพวกนี้เอา เจอเจอกันโชคดีนี่เจอข้างนอกกันเลยนะโชคดี
ไม่ต้องกลัวพูดได้เต็มที่เดี๋ยวพี่เคลียร์เอง
ไม่ใช่แบบว่าให้ออกเลยอ่ะเขาจะยื้อหรือเปล่า
ยื้อบ้าทุกคนลาออกแล้วใครจะทำงาน
ไม่ช่วงนี้หางานยากๆอยู่
ไม่ใช่แบบนั้น
แม่ผมเสียใจเลยนะลูก
<laughs> เดี๋ยวพี่เคลียร์เองเดี๋ยวพี่เคลียร์เองผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
โอ้ยครับ
ว่าแล้วนี่เอ๊ะหรือว่าพี่ทีมกับพี่เอกเขารวมหมู่แกล้งเราวะผมก็เล่นเต็มที่นะเมื่อกี้แล้วพี่ทีมบอกจัดเต็มจัดเต็มเลยนะทุกคน
เอาเวลาด้วย
อ่าโทรศัพท์ก็อยู่นี่จะรับยังไงอ่ะ
หายแล้ว
อ้าว
อ้าว
โถชัดเลยตาอีกทาง
อ้าว นะ
เอาไงดี
เขาไปรับนะ
โทรศัพท์เขาอยู่นี่
โอ้พี่ว่า
ไป
อะไร
ยังไงเนี่ย
ไงพี่
อะไรกัน
เขาบอกให้ผมออกเขาออกไปเลยอ่ะ
ไหนเดี๋ยวพี่ไปคุย
เนี่ยพี่เอกอยู่ห้องนี้
ไหนอยู่ไหน
ห้องนู้น
พี่ไปคุย